กระปุกมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องงามๆเลยมื้อนี้นำเสนอเมนู ผัดหอยกระปุกใส่โหระพา ผัดกะทิพี่น้องผัดกะทิแซ่บๆเฮ็ดแนวกินเฮ็ดให้มันถึงพี่น้อง <coughs> มันค่อยแซ่บภัตตาคารบ้านทุ่ง มันลงพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกแกงพี่น้องพริกแกงหรือพริกข้าวตำละคั่วให้มันหอมๆพี่น้องผัดให้หอม พริกแกง มักเผ็ดใส่เผ็ดตำพริกไปนำ อันนี้ก็ตามด้วยหัวกะทิพี่น้อง หัวกะทิให้มันเหลียงพี่น้องบัดนี้ กะทิมื้อนี้กล่องละยี่สิบหกบาทพี่น้องกะทิ อร่อยดีเพิ่น หัวกะทิ อันนี้ก็ปรุงรสเลยพี่น้อง น้ำตาล ตาลซ้อนครึ่งพอมันค่อยแซ่บกะทิมันต้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาพี่น้อง มันค่อยหอมพี่น้อง มีรสดีบัดนี้ใส่รสดีนำจักหน่อยให้มันนัวพี่น้อง เอาหอยลงพี่น้อง หอยลงแล้วก็เลี้ยงไฟ <coughs> เนี่ย ผู้ใดมักน้ำหลายใส่หลายอันนี้ผม ใส่น้ำซดน้ำนะ ผัดหอยกระปุก ใส่กะทิโอ้ขึ้นหลายเด้อพี่น้อง ขึ้นหน่วยแบบอากเลยนะเฮ็ดแมงเบิดรสพี่น้อง ผัดเบิดเลย หน่วยแบบใหญ่พี่น้องมันจะหน่วยใหญ่เด้ ปลา กะละมังหนึ่งรส กินอยู่สามมื้อพี่น้อง ไปพี่น้องเร่งแก๊สบัดนี้พี่น้อง กดน้ำมันค่อยๆผัดกัน โอ้มีแต่หน่วยใหญ่น่ากินมากพี่น้อง สุดยอดเลย เอาพอมันอาพี่น้อง <coughs> หอยขึ้นมาใหม่มันสิแซ่บพี่น้อง รสชาติมันสิได้เลยมันสิหนึบมันสิหวาน หอยกระปุกมันหวานอยู่แล้วพี่น้อง ได้มาเฮ็ดกินเนี่ยมันถึงพี่น้อง ผัดหอยกระปุก ใส่โหระพาผัดกะทิพี่น้องผัดกะทิ ให้มันอา กินกับข้าวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆพี่น้อง อาได้ที่แล้วพี่น้อง เอาก็โรยด้วยโหระพา โหระพาใส่หอมๆเลยหลายๆเด้อโหระพา ออกมาแซ่บเลย ไปพี่น้องไปกินนำกัน แซ่บๆนำกันหลังจากเขาผัดแล้วก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเมนูเด็ด ก็คือ ข้าวเจ้าเข้ากัน กินหอยกระปุกให้แซ่บก็ต้องกินแบบนี้พี่น้อง ต้องผัดแบบนี้ หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง ซดน้ำน้ำเนี่ยเอาอีซดน้ำกะทิ อืม มันเข้ากันเด้อ ได้ความนุ่มของหอย หนึบ หอมกะทิ เราต้องล้างจากคืนนึงได้หอยมา หอยมันแซ่บอยู่แล้วนะ ผัดหอยกระปุกใส่กะทิแซ่บพี่น้องแซ่บโหระพา เนื้อแยมฉ่ำเลย ขวดบ่โดนพี่น้องหาหอยกันได้กันหูแรงมัน รูมองมัน อืม